เครื่องหมายนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นมาก่อน และคำว่าฮาลาลหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินมาก่อนเช่นกัน วันนี้สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติจะมาอธิบายให้เข้าใจ ฮาลาลเป็นคำภาษาอาหรับมีความหมายว่า อนุมัติ เมื่อนำมาใช้ในทางศาสนาจะหมายถึงสิ่งที่ศาสนาอนุมัติให้กิน อนุมัติให้ดื่ม อนุมัติให้ทำ และอนุมัติให้ใช้สอย สรุปง่ายๆ ฮาลาลคือวิถีในการดำเนินชีวิตของชาวมุสลิม ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารแต่เพียงอย่างเดียว โดยมีอีกหนึ่งคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับฮาลาลก็คือ ฮารอม เป็นภาษาอาหรับ หมายถึง การห้าม เมื่อนำมาใช้ในทางศาสนา จะหมายถึงสิ่งที่ศาสนาห้ามกิน ห้ามดื่ม ห้ามทำ และห้ามใช้สอยนั่นเอง ทั้งสองคำนี้เป็นบัญญัติที่มาจากพระเจ้าในทางศาสนาอิสลาม สำหรับอาหารฮาลาลนั้นจะเป็นอาหารที่ใครก็สามารถประกอบหรือผลิตขึ้นมาได้ แต่ต้องถูกต้องตามขั้นตอน เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบ กระบวนการผลิต การจัดเก็บ การปรุง และการประกอบอาหาร หรืออาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ จะต้องถูกต้องตามหลักศาสนานั่นเอง นอกจากฮาลาลแล้วจะต้องมีตอยีบัน คือดีและมีประโยชน์อีกด้วย ถึงจะครบองค์ประกอบการผลิตอาหารที่ดี และการได้รับตรารับรองมาตรฐานฮาลาลนั้น ผู้ประกอบการจะต้องมีการส่งเอกสารขอ และมีการตรวจสอบตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด ตามข้อกำหนดของอาหารฮาลาล รวมถึงหน้าที่ของผู้เชือดสัตว์ตามศาสนบัญญัติเพื่อให้ได้เนื้อสัตว์ที่ฮาลาลกำหนดไว้ครบทุกข้อบัญญัติด้วย และต้องคำนึงถึงสิ่งต้องห้ามตามศาสนบัญญัติที่ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์ฮาลาลโดยเด็ดขาด เครื่องหมายฮาลาลของไทยคุณมั่นใจได้ เพราะได้รับการดูแล ตรวจสอบ และรับรองจากองค์กรศาสนา ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย กฎหมายและมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยอาหาร เพิ่มความมั่นใจ ด้วยหน่วยงานที่สนับสนุนอาหารฮาลาลของไทย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา ทั้งนี้มาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องอาหารฮาลาล ภายใต้พระราชบัญญัติมาตรฐานสินค้าเกษตร พุทธศักราช 2551 ได้จัดทำขึ้นโดยความร่วมมือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมให้สินค้าอาหารฮาลาลของไทย มีความถูกต้องตามหลักศาสนบัญญัติอิสลาม ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเป็นที่เชื่อถือยอมรับในระดับชาติ และระหว่างประเทศ นอกจากนี้ มกอช ได้ให้การสนับสนุนในด้านการพัฒนาบุคลากร การประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ความรู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งอาจพบเครื่องหมายฮาลาลกับเครื่องหมาย Q หรือ Organic Thailand อยู่ด้วยกันได้